ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่ 094 757 0556 ครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ หลวงปู่สุขครับพี่นี่สวยมากเลยครับองค์นี้ พระเลี่ยมเงินนะครับพี่ เห็นไหมพี่ จานด้านหลังไหมครับ 2,500 บาทพี่องค์เนี่ยขอ 2,500 มี งาแกะรูปเหมือนนะครับพี่ หลวงพ่อกลวย เก่ามาพี่เก่า1,500 บาทจ้ะ เก็บปลายทางบวก50 บาทนะจ๊ะ โอนเงินสดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะจ๊ะ นี่พี่นี่วัดละกัง องค์นี้สวยจริงครับพี่ พิมพ์ใหญ่อกกระบอก ลงรักปิดทอง เลี่ยมเหมือนแล้วด้วย อันนี้ขอ 1,900 แล้วกันพี่องค์นี้ 1,900 เขี้ยวเสือพี่ ช้ำๆเลย เขี้ยวเสือพระปาน สวย โคตรสวยเลยพี่ 1,500 นี่ 1,500 บาท มีแหวนมหาอุดหยุดกระสุน หัวเหล็กไหล หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา เนื้อสำริด700 บาท 700พี่ มีพ่อปาน3พิมพ์พี่ เป็นหม้อเก่าด้วย องค์ที่1พิมพ์เนี่ย หนุมานแบกแท่น ยังสวยเลยพี่ จุกเดิมเลย700 บาทโอ้โหโคตรน่าใจมาก องค์ที่สอง สามพิมพ์เลยนะเนี่ยพี่หม้อเก่า จุกเดิมๆเลยครับเนี่ย มีขี้ยุงด้วย700 บาท สวยจริงครับองค์ที่สาม700 บาท สามองค์สามพิมพ์สวยจริงครับพี่ จอบหลวงพ่อไป โคตรเก่าเลยพี่ เสื้อเกาะนี่พี่ดูนี่ เสื้อเกาะฝั่งทน เริ่มเก่ามาแบบนี้เลย900 บาท900 บาท พระชัยวัดพี่พิมพ์ชลูด หลวงปู่บุญครับยอดช่อเลยครับ ขอ700 บาทพี่ ปิดตาไม้แกะหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนพี่ สวยมาก900 บาทพี่900จัมโบ้ครับปิดตาปุโตะพิมพ์จัมโบ้ สวยมากพี่แช่น้ำมนต์ด้วย ตะกรุดหนึ่งดอกเห็นไหม นี่หลังปิ้นๆเลยพี่หลัง สวย ไปเล่มทองเก่ามาครับพี่700 บาท มัวธนูยังสวยพี่สวยมาก บอกด้วยครั้ง700 บาท นี่พี่ หลวงปู่ทวดปี05พี่ ขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่ดูครับ ขี้เบ้าแน่นๆเลยเนี่ย สวย 700 บาท อันนี้ฝังตะกรุดทองคำนะพี่พ่อแก้ว700 บาท โอ้นี่ ปิดตาพี่สวยมาก พิมพ์ยืนพี่ จานเพียบเลยไม่รู้หลวงพ่ออะไร โอ้สวย700 บาท โอ้นี่ ตะกรุดหนังเสือ นี่ตะกรุดหนังเสือ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว700โอ้โคตรน่าใช้เลยพี่ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานี่ก็สวยมากๆ หลวงพ่อจาดสวยจริงครับ700พี่เหรียญทองฝาบาทหลวงพ่อกลัวรุ่นแรก มีจานด้วย มาจานตรงเหรียญพี่เห็นไหม สวยอ่ะ700แล้วก็ ปี21แจกกรรมการกับทองฝาบาท สวย มีงาแกะด้วยครับ นี่ขอ900พี่ แจกกรรมการมีงาแกะมาด้วย โอ้ย นี่ สมเด็จ วัดเขาตะเขา หาโคตรยากเลยพี่ เลี่ยมเงิน900 บาท วัดเขาตะเขาเพชรบุรี ยอด สุดยอดพี่ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับพี่กราบสวัสดีนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ